รอดค่ะเว้าภาษาภาคกลาง <laughs> เว้าภาษากลางนี่ไม่รอดเลย มันคุยไม่มันเนาะแต่ก็ต้องพูด <laughs> สบายสุด เป็นคลิป A คลิป B อะไรก็ว่านั่นแหละ ก็จะทำอยู่ภาษาเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะมาเทียบกันว่าระหว่างสองคลิปนี้มันอัน <laughs> เห็นแต่ว่าพูดภาษาถิ่นเราเขาจะไม่เข้าใจ มันแปลภาษาออกมาเสร็จแล้วเราก็จะไม่ได้คะแนนไง ถ้าเราอยากได้เราก็เป็นไป ยายน้อยก็ได้กินไข่ต้มทุกวัน <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็อย่าไปบอกว่าเขาห้ามพูดนะคะ ไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้พูดแบบนั้น <laughs> เห็นแต่ว่าพูดภาษาถิ่นเราเขาจะไม่เข้าใจ มันแปลภาษาออกมาเสร็จแล้วเราก็จะไม่ได้คะแนนไง ถ้าเราอยากได้เราก็ พยายามนะคะ ตัวเราต้องพึ่ง ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สบายยายน้อยออกจากนอกห้องไม่ได้ค่ะ ร้อนมาก ดีสุดยอดเลยพี่น้องค่ะจะเล่าอะไรให้ฟังว่า การมีลูกสาวนี่ อย่างนี้เลยสบาย ตื่นก็สายเมื่อวานก่อนไม่ได้นอนไง เพราะว่ายายน้อยนะโดน เกิดได้ไปโรงพยาบาลนะเกิดได้ไปโรงพยาบาลนี่เป็นแบบนี้เป็นแค่แบบนี้พูดยายน้อยก็ขอยืนยันตัวตนแบบนี้นะคะ <coughs> ว่ายายน้อยไม่ได้พูดว่าห้ามนะคะ ไม่เคยพูดว่าห้าม <laughs> เพียงแต่บอกว่า พยายามนะคะ ตัวเราต้องพึ่ง ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อธิบาย คุณภาพ คำอธิบายในคลิปของคุณมีคุณภาพต่ำ คือเขาไม่เข้าใจ เจ้านายเราไม่พูดภาษาภาคกลางใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้หนักไม่หนาอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่สนุกมันไม่มันในอารมณ์ ก็พอดีเลยยายว่ายายก็จะเอามาทำเป็น ให้เข้าใจเพื่อเมื่อไปแปลเป็นอักษรเป็นภาษาอังกฤษแล้ว มันก็จะเปลี่ยนไหนมันจะได้ ยอดดีกว่ากันเนาะใช่ไหมคะยายคิดอย่างนั้นนะ ไม่มีกฎข้อไหนว่าห้าม ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่เรามาพูดกันเองไอ้พูดภาษากลางแค่นั้นเอง ได้ยินบางคนบอกว่าเขาห้ามเลยอย่างเงี้ยพูดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเรารู้ไม่จริงยายน้อยก็รู้ไม่จริงนะคะ รู้มาก็แม่ไม่ต้องออกไปหรอกมันร้อน เนี่ยเขาส่งกาแฟส่งโอวัลตินมาไว้ พยายามนะคะ ตัวเราต้องพึ่ง ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อธิบาย คุณภาพ คำอธิบายในคลิปของคุณมีคุณภาพต่ำ คือเขาไม่เข้าใจ เจ้านายเราไม่รู้เรื่องไงเขาถึงให้พูดภาษากลาง ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้พูดภาษาท้องถิ่นนะคะ อย่าเข้าใจผิดพูดได้ แต่ว่าพูดให้มันรู้เรื่อง ไม่มีข้อไหนที่บอกห้ามพูดเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจเพื่อเมื่อไปแปลเป็นอักษรเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเปลี่ยนนั้นไม่ได้พูด <laughs> พูดแค่ว่า เขาจะ เพียงแต่พูดเขาพูดฟังภาษายายน้อยไม่รู้เรื่องอย่าไปบอกว่าเขาห้ามพูดนะคะไม่ได้นะคะเขาไม่ได้พูดแบบนั้นภาษาท้องถิ่นนะคะอย่าเข้าใจผิดพูดได้แต่ว่าพูดให้มันรู้เรื่อง ไม่มีข้อไหนที่บอกห้ามพูดเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เขา พยายามนะคะตัวเราต้องพึ่ง ตัวเองนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหเขาก็บอกว่าเขาจะถือภาษาอังกฤษเป็นเกณฑ์นะคะก็แค่นั้นเองเราก็มาแปลความหมายเอาเองนะคะพี่น้องค่ะ ก็มีลูกสาวก็อยากอวดเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ยายน้อยเอาไว้จนเย็นเลยเพราะว่ามันแอร์เนาะแอร์มันเย็นในห้องนี่มันพูดภาษาภาคกลางใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้หนักไม่หนาอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่สนุกมันไม่มันในอารมณ์ก็พอดีเลยยายว่ายายจะเอามาทำเป็น ก็มีลูกสาวก็อยากอวดเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ยายน้อยเอาไว้จนเย็นเลยเพราะว่ามัน แอร์เนาะแอร์มันเย็นในห้องนี่มันเรื่องยายน้อยเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง แล้วมันมีคำอ่านคำแปลยายน้อยเนี่ยจะเป็นแบบเขาจะเตือนมาว่า คำอธิบายภาษากลางแค่นั้นเองได้ยินบางคนบอกว่าเขาห้ามเลยอย่างเงี้ยพูดแบบนั้นนะคะเพราะว่าเรารู้ไม่จริงยายน้อยก็รู้ไม่จริงนะคะรู้มา <laughs> เห็นแต่ว่าพูดภาษาถิ่นเราเขาจะไม่เข้าใจมันแปลภาษาออกมาเสร็จแล้วเราก็ จะไม่ได้คะแนนไงถ้าเราอยากได้เราก็อธิบาย คุณภาพ คำอธิบายในคลิปของคุณมีคุณภาพต่ำ คือเขาไม่เข้าใจ เจ้านายเราแต่ว่า เขาจะแปล คำพูดของเราออกมาเป็นอักษรนะคะซึ่งตรงที่ยายน้อยได้เข้าไปอ่านเขาเข้าใจเพื่อเมื่อไปแปลเป็นอักษรเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเปลี่ยนรอดค่ะว่าภาษาภาคกลาง <laughs> ว่าภาษากลางนี่ไม่รอดเลยมันคุยไม่มันเนาะแต่ก็ต้องพูด <laughs> สบายสุดแต่ว่า เขาจะแปล คำพูดของเราออกมาเป็นอักษรนะคะซึ่งตรงที่ยายน้อยได้เข้าไปอ่านเขาเรื่องยายน้อยเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง แล้วมันมีคำอ่านคำแปลยายน้อยเนี่ยจะเป็นแบบเขาจะเตือนมาว่า คำอธิบายภาษาภาคกลางใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้หนักไม่หนาอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่สนุกมันไม่มันในอารมณ์ก็พอดีเลยยายว่ายายจะเอามาทำเป็น รอดค่ะว่าภาษาภาคกลาง <laughs> ว่าภาษากลางนี่ไม่รอดเลยมันคุยไม่มันเนาะแต่ก็ต้องพูด <laughs> สบายสุด ตื่นก็สายเมื่อวานก่อนไม่ได้นอนไง เพราะว่ายายน้อยนะโดน เกือบได้ไปโรงพยาบาลนะเกือบได้ไปโรงพยาบาลนี่เป็นแบบนี้เป็นแค่แบบนี้พูดภาษากลางแค่นั้นเอง ได้ยินบางคนบอกว่าเขาห้ามเลยอย่างเงี้ยพูดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเรารู้ไม่จริงยายน้อยก็รู้ไม่จริงนะคะ รู้มาอธิบาย คุณภาพ คำอธิบายในคลิปของคุณมีคุณภาพต่ำ คือเขาไม่เข้าใจ เจ้านายเราไม่ได้พูดได้ฟังเขาเราอย่ามาพูดต่อแต่ยายไม่ได้ฟันธงนะคะยายไม่ได้ฟันธงว่าห้ามพูดไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดแบบนั้น อย่าว่ายายน้อยพูดนะอย่าอธิบาย คุณภาพ คำอธิบายในคลิปของคุณมีคุณภาพต่ำ คือเขาไม่เข้าใจ เจ้านายเรา เป็นคลิป A คลิป B อะไรก็ว่านั่นแหละ ก็จะทำอยู่ภาษาเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะมาเทียบกันว่าระหว่างสองคลิปนี้มันอันหกเขาก็บอกว่าเขาจะถือภาษาอังกฤษเป็นเกณฑ์นะคะ ก็แค่นั้นเอง เราก็มาแปลความหมายเอาเองนะคะ พี่น้องคนนั้นไม่ได้พูด <laughs> พูดแค่ว่า เขาจะ เพียงแต่พูดเขาพูดฟังภาษายายน้อยไม่รู้เรื่องให้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยไม่ต้องออกไปอยู่ในห้องวะ <laughs> สุดสบายยายน้อยเลยโอ้ยขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ สุขภาพแข็งแรง เป็นคลิป A คลิป B อะไรก็ว่านั่นแหละ ก็จะทำอยู่ภาษาเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะมาเทียบกันว่าระหว่างสองคลิปนี้มันอันไหนสบายเนี่ยดูเขาเอามาส่งถึงห้องเลยแม่ไม่ได้ออกจากห้องเลยนะ ไม่ได้ออกจากห้องเลย ดูขนม <laughs> อย่าไปบอกว่าเขาห้ามพูดนะคะ ไม่ได้นะคะ เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเป็นไป ยายน้อยก็ได้กินไข่ต้มทุกวัน <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นไป ยายน้อยก็ได้กินไข่ต้มทุกวัน <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จากคนที่รู้ไม่จริง ได้ยินเขาพูดแล้วก็เอามาพูดต่อ มันได้เข้าใจเพื่อเมื่อไปแปลเป็นอักษรเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้สบายเนี่ยดูเขาเอามาส่งถึงห้องเลยแม่ไม่ได้ออกจากห้องเลยนะ ไม่ได้ออกจากห้องเลย ดูขนม <laughs> แต่ว่า เขาจะแปล คำพูดของเราออกมาเป็นอักษรนะคะซึ่งตรงที่ยายน้อยได้เข้าไปอ่านเขานั้นไม่ได้พูด <laughs> ยายน้อยพูดแค่ว่า เขาจะ เพียงแต่พูดเขาพูดฟังภาษายายน้อยไม่รู้เรื่องสบายพอออกไปข้างนอกเนี่ยโหยเหมือนโดนน้ำร้อนลวกเลยสุดยอดทั้งร้อน กินกาแฟด้วยกันนะคะ ก็จากคนที่รู้ไม่จริงได้ยินเขาพูดแล้วก็เอามาพูดต่อเหมือนยายน้อยก็ขอยืนยันตัวตนแบบนี้นะคะ <coughs> ว่ายายน้อยไม่ได้พูดว่าห้ามนะคะ ไม่เคยพูดว่าห้าม <laughs> นี่เพียงแต่บอกว่าภาษาท้องถิ่นนะคะอย่าเข้าใจผิดพูดได้แต่ว่าพูดให้มันรู้เรื่อง ไม่มีข้อไหนที่บอกห้ามพูดเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่เขาอย่าไปบอกว่าเขาห้ามพูดนะคะไม่ได้นะคะเขาไม่ได้พูดแบบนั้นไป ยายน้อยก็ได้กินไข่ต้มทุกวัน <laughs> ก็เลยลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเนาะค่ะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมันไปไม่รอด